กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ตามที่สัญญากันไว้ครับ ผมกลับถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จีอารุจิบุฟฟอนครับสำหรับการรีวิวผู้รักษาประตูตัวนี้ที่ขอกันมาในคอมเมนต์นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถือว่าเตี้ยไปสำหรับ meta ใน FC Mobile ผู้รักษาประตูนะครับ น้ำหนัก แปดสิบสอง ตัวไม่เล็กตัวไม่ใหญ่ครับ แล้วก็ไม่มี skill ติดตัวใดๆทั้งสิ้น ราคาเม็ดแดงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ขีดเส้นใต้เอาไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม เราจะรีวิวให้ดู สอง โหมดด้วยกัน Head to Head และ Manager ในส่วนของ วี เอส เอ ถือว่าใช้ได้นะครับบุฟฟอนแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญไปดูกัน สอง โหมดครับ ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่โหมด Head to Head นะครับ เจอกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow ซึ่งตัวฝั่งตรงข้ามมีควาลัสเคเรีย มีโยฮันคราฟ มียูเซบิโอ มีชิโนล่า น่าจะเป็นตัวที่ยิงคมทุกๆตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับการรีวิวผู้รักษาประตูมาก ใน Head to Head ผมเล่นแบบให้เขายิงเลยนะครับ ไม่ได้บังคับให้แบบตัวฝั่งเราเน้นไปเล่นเกมรุกหรือว่าเกมรับเป็นพิเศษ อยากให้เขาพยายามยิงนอกกรอบเขตโทษยิงจ่อๆ อะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถรีวิวบุฟฟอนได้ดูลูกแรกก่อนเลยครับ ยูเซบิโอยิงตรงนี้อ่านี่ติดซาลีบานะ อุตส่าห์ขวางขวางไว้ให้นะครับ คือการรีวิวผู้รักษาประตูถือว่ายากพอสมควรเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยยิงโล่งๆมากก็ไม่ได้ เพราะว่าโล่งๆตัวไหนมันก็โดนนะครับ อ่ะเนี่ยอย่างแบบเนี้ยเนี่ย ตัวไหนก็โดนครับ ถ้าสมมติว่าโดนตัดเข้ามาแบบนี้ เออมันอาจจะมีบางตัวที่สามารถ ปัดได้บ้าง แต่ด้วยความที่เขายิงแบบเต็มข้อแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าบุฟฟอนก็ไม่ใช่ไม่ใช่เทพเจ้าที่ไหนที่จะมารับได้เนาะ ส่วนตัวผมมองว่า เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ใช้ประมาณ สามสี่ วัน ผมว่ามันไม่คุ้มค่าตัวครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยากจะได้ตัวผู้เล่นที่เอาไว้ใช้งานในโหมด Head to Head นะครับ อ่าดูลูกนี้ ลูกนี้อ่าเนี่ยไอจังหวะแบบเนี้ย ถือว่าโอโอเคนะครับ แต่จังหวะ รอปัดนอกกรอบอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้แบบตัวใช้งาน Head to Head ผมว่าไม่แนะนำเพราะว่าตัวอื่นอย่างเอ่อ ตัวอย่างกูตัว โอ วี อาร์ ก็ไม่แย่ครับ โอ วี อาร์ ก็ไม่แย่แล้วก็มีปาไกลด้วยนะครับบุฟฟอนเนี่ยมันจะได้ในส่วนของลูกแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับออกมาปิดมุม นะออกมาปิดมุมแล้วก็มีความเร็วพอสมควรแต่ว่าถ้าอยากได้ความเร็วแบบนี้ผมว่าแนะนำไปเล่นยาชินดีกว่า นะครับ ราคามันแพงเวอร์นะตอนนี้มามาดาชวีก็เล่นได้นะครับเม็ดส้มผมคิดว่ายังไงก็ไม่ถึง พัน เอ็ม เนาะประหยัดไปได้อีกกูตัวประหยัดไปได้อีกนะครับถ้าไม่ได้ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวไม่ได้อยากเล่นเอาเท่ไม่ได้อยากเล่นเพื่อความสนุกสนานอยากเล่นเพื่อผลการแข่งขันเนี่ย ผมว่าไปตัวอื่นดีกว่า นะครับ ลูกเก่งของเขามีแค่ประมาณที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับสองลูกนะครับลูกเตะมุมหรือลูกกลางอากาศบุฟฟอนเหวอบ่อยมากออกมาชกบอลแล้วไม่ค่อยโดนบ้างออกมาชกบอลแล้วดูจะเสียเปรียบกองหน้าฝั่งตรงข้ามบ้างนะครับ เห็นบ่อยทั้งใน Manager และ Head to Head เอ่อแล้วก็เรื่องของการยิงไกลเนาะป้องกันการยิงไกลผมว่าตัวที่สูงๆที่เป็น meta น่าจะดีกว่า นะครับน่าจะดีกว่าตัวนี้อย่างแน่นอนมันไม่คุ้มเอาง่ายๆใช้เอาหล่อเอาเท่เอา โอ วี อาร์ ใน Manager โอเคครับแต่ว่าใน Head to Head ผมว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่า ส่วนหนึ่งเลยคือเราต้องบังคับกองหลังให้ดีด้วยนะครับเวลาเราจะ อาศัยผู้รักษาประตูในการ เล่น ลูกสำคัญสำคัญเนาะ ผมว่าตัวอื่นก็ทำได้ จากที่ผมดูเนี่ย บุฟฟอนต่างจากโอนาน่าของผมที่เคยใช้อะแค่ลูกเมื่อแบบเมื่อสักครู่นี้ครับ คือ จังหวะ จ่อๆแล้วออกมาตัด ออกมาปิดมุมแคบอะไรเงี้ยอ่าบุฟฟอนทำได้ดีกว่านอกนั้นน่ะไม่ต่างจากโอนาน่าที่ผมใช้ก่อนหน้านี้เลยครับถ้าเทียบกับทีมอื่นๆที่ใช้แบบกูตัวมามาราชวีอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันยังมีจุดที่ จุดที่เหนือกว่าหน่อยกับการเล่นป้องกันลูกยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะนะยิงไกลอะไรแบบนี้ครับ บุฟฟอนไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะอันนี้ผมเริ่มเล่นอยากยิงประตูบ้างแล้ว <laughs> ยิงได้ยิงได้ นะครับแล้วผมก็ปล่อยให้เขายิงต่อ เกมนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะเห็นไปสามลูกและลูกแรกยิงจ่อๆคือจบนะครับจ่อๆคือจบ แต่ถ้ามุมแคบมาเนี่ยบุฟฟอนเก็บหมดนะครับเดี๋ยวดูหน้ากรอบเขตโทษบ้างครับผมอยากให้เขายิงไกลเนาะ ยิงไกลถ้าเราคุมกองหลังดีมันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ถ้าคุมไม่ได้ผู้รักษาประตูในบางโอกาสก็ต้องช่วยเราได้บ้างแต่ผมมองว่า บุฟฟอนมันช่วยไม่ได้นะครับใน head to head นะ ใน head to head เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิมุมแบบเนี้ย จริงๆมุมมันไม่ได้เปิดกว้างนะครับมุมมันแคบด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับผมคิดว่าลูกแบบนี้พวกผู้รักษาประตูตัวสูงๆอย่างกลูตัวอย่างมามาราชวีหรือ ตัวอื่นๆที่มีความสูงมากพอผมว่าลูกนี้รับได้นะครับรับได้อย่างน้อยก็มีปัดมีอะไรนะครับแต่ว่าพอเป็นบุฟฟอนเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่ามันมันเข้าแน่ๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะเล่น head to head ไม่คุ้ม แต่ถ้าจะทำให้มันทีมสวยทีมเท่เล่นแล้วใจฟูเล่นเลยครับ ไปดูกันต่อที่ Manager กันดีกว่าครับ ในส่วนของ Head to Head ผมให้อยู่ หกจุดห้า เนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการที่จะเอาตัว พัน เอ็ม มาเล่นแล้วมันไม่ได้ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของ Manager ก็พื้นๆทั่วไปครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบจะเซฟได้เยอะขนาดนั้น อาจจะมีเซฟลูกยิงไกลได้ดีกว่าตัวเก่าๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นผู้รักษาประตูที่มี โอ วี อาร์ ทำให้ทีมเรา โอ วี อาร์ เยอะขึ้น ใครที่อยากให้ทีม โอ วี อาร์ เยอะมันก็ต้องเล่นแหละ มันก็มีเลือกอยู่แค่ยาชินกูตัว แล้วก็ตัวของบุฟฟอนที่ โอ วี อาร์ เยอะนะครับ เอ่อ อย่างที่ผมบอกถ้าต้องการเล่น Manager บุฟฟอนก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่โอเคนะครับ มีช็อตเวอร์เวอร์ก็จะเป็นลูกแบบเหมือนคล้ายๆ head to head ครับ ยิงจ่อๆแล้วเขาปิดมุมแคบเนี่ยโอเค แล้วก็ลูกยิงไกลดูจะดีกว่า head to head หน่อย ป้องกันได้ ป้องกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีให้เห็นในส่วนของเกมนี้ว่าเขาเอ่อรับลูกของการยิงไกลฝั่งตรงข้ามได้บ้างนะครับ ในส่วนของการจ่ายบอลขึ้นหน้าเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายบอลสั้นหน้าปากประตูนะครับสำหรับ manager เนาะเขาจะไม่เปิดบอลยาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็น แต่พอเวลาเราอยากจะรีวิวผู้รักษาประตูใน manager เนี่ยค่อนข้างยากหน่อยนะครับ มันก็ต้องรอฝั่งตรงข้ามยิงเนาะ กลายเป็นว่าเราอยากจะให้ทีมเราโดนยิงเยอะๆ <laughs> เพื่อจะรีวิวนะ ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เพิ่งจะวันนี้เพิ่งจะถึงกรุงเทพเมื่อคืนนี้เลยนะครับ แล้วก็พยายามรีบอัพคลิป เพราะว่าเออผมอัพในส่วนของไมคอนใช่ไหม ที่อินโดนีเซีย แล้วคลิปมันทำอะไรได้ไม่ได้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะก็เลยตั้งใจเอามาอัพที่ประเทศไทยดีกว่า จะได้ feel feel ได้รายได้ด้วยนะครับ โฆษณาได้ด้วยอะไรแบบนี้ เนี่ยนะครับบุฟฟอนเวลาขึ้นเกมก็จะจ่ายง่ายๆ ใกล้ๆ ในส่วนของแผนตอนนี้ผมใช้ ที เอ็ม สาม Defense อยู่เนาะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ ทั้งสองโหมด เล่นเฉพาะรีวิวให้ท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวกำลังทำตัวใหม่ๆ มาให้เล่นนะ เดี๋ยวน่าจะได้ดูพวกมาเทอุสอ่ะโลธามาเทอุสนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวคงจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูแหละ ไปเล่นตัวอื่นบ้างนะครับ แล้วก็น่าจะขายคาเซเมโร่ไปลองมาเทอุสให้ท่านผู้ชมนะครับ ใครที่รออยู่ก็รอกันอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจัดให้นะ ผมจัดให้ เห็นเขาว่าเข้าบอลดีดักบอลดีนะ แต่ยังไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะครับ ใน Manager ผมให้อยู่สักเจ็ดอะไม่เกินนี้นะครับสำหรับบุฟฟอน โอ วี อาร์ ดีครับ แต่ว่าวิธีการเล่นก็เฉยๆ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นขนาดนั้น ผมว่า ราคาเนี้ยไปยาชินดีกว่า ไปยาชินท่านผู้ชม ได้ทั้งหล่อนะใส่หมวกนะ ทีมเท่ โอ วี อาร์ ดี ไปยาชินเลย นะครับ หรือใครมีอยากอยากให้ลองยาชินไหม หรือยังไงแต่ผมว่ายาชินน่าจะเห็นกันทั่วไปแล้วไหม ก็หลายๆคนก็น่าจะอยาก เล่นแล้วก็รีวิวกันเยอะแล้วสำหรับยาชินนะครับ เนี่ย Manager มันไม่ค่อยเห็นผู้รักษาประตูเซฟเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลาโดนยิงจ่อๆยิงไกลๆอ่ะมักจะโดนทั้งนั้นแหละ โอกาสที่จะปัดได้ก็หายากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Manager มันยิงไกลกันโหดนะครับ แผนยิงไกลมันก็เลยจำเป็นสักนิดหนึ่ง เนี่ยยังไม่เห็นบูฟฟอนเซฟเลยนะเกมนี้แต่อันนี้อาซาแบบ หลุดเดี่ยวมาครับช่องดีแต่ยิงแย่มากเลย ไม่ปั่นขวาก็ไม่ปั่นซ้ายเฉยครับ อ่ามีอีก trick หนึ่งมาฝากนะท่านผู้ชม ใครที่เล่นไมคอนและมีซาลิบาในเกมนะ Head to Head ถือว่าโกงมากนะครับ เอาไมคอนเปิดเตะมุมแล้วเอาซาลิบาหม่งนะ ผมบอกเลย เล่นเนี่ยห้าครั้งอะเข้าสักสามครั้งสักสี่อะจริงๆ แม่นมากโยนแม่นแล้วก็หม่งดีมากนะซาลิบาตัวเก่านะครับ เอ่อ ถึงยังเนี่ย ถึงช็อตบุฟฟอนผมจะเซฟหรือยัง ไกลหรือยัง น่าจะมีแค่เซฟแค่ครั้งเดียวนะครับ จากการยิงไกลนะกรอบเขตโทษ หรือว่าเลยมาแล้วเนี่ย คุยเพลินนะ คุยเพลิน มีเซฟบ้างไหม อารมณ์ประมาณนี้ทุกเกมเลยนะครับบุฟฟอนจะอารมณ์ประมาณนี้ ไม่มีนอกเหนือไปกว่านี้แล้ว
Well, he's certainly full of confidence to attempt
เพลย์สุดท้ายของฝั่งตรงข้ามไหมน่าจะใช่นะ ว่าผมอัดไว้หลายเกมมากนะท่านผู้ชม หรือมาเซฟไปแล้ววะ เซฟลูกยิงไกลไปหรือยังครับ น่าจะเซฟไปแล้วไหม เลยหรือเปล่า มัวแต่แพร่มนะ
Well, it's a bit of a
ไม่ค่อยมีอะไรนะใน Manager ทั่วไปนะจ๊ะ เอาไว้อัพ โอ วี อาร์ เฉยๆ ไม่เกินเจ็ด แถวๆนี้ อ่ะ ใครฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ตัวต่อไป อยากจะให้รีวิวอะไร ลองพิมพ์มาบอก มีคนขออะไรมาเยอะนะ ผมเห็นอยู่คอมเมนต์กันทุกวันเลย แล้วก็ ผมจะพยายามนะท่านผู้ชม พยายามหาตัวมารีวิวให้ทุกๆ ทุกๆตัวที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณด้วยที่กดติดตาม แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะ กดเป็น member ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Thought they controlled the middle of the park for the most part.